รู้เรื่องนี้หรือยังคะว่าอีกหนึ่งสาเหตุหลักเลยค่ะ ที่ทำให้มือถือของเราเนี่ยพื้นที่เต็มบ่อยมากๆ และหลายๆ คนก็ไม่เคยไปทำการลบปุ่มนี้ด้วยซ้ำและที่สำคัญเนี่ยเราเนี่ยดูคลิปวิดีโอในมือถือของเราใน Facebook ทุกวันเลยค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าการที่เราดูคลิปวิดีโอเนี่ยมันเป็นไฟล์ขยะที่อยู่ในมือถือของเรา ที่ทำให้มือถือของเราอืดและช้า เวลาที่เราเล่นอะไรก็แล้วแต่มันก็จะสะดุด มันก็จะอืด มันก็จะช้า หรือเวลาที่เราดาวน์โหลดอะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่รู้เรื่องนี้บันทึกคลิปนี้ไว้ดูย้อนหลังได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมวยพาเพื่อนๆไปดูกันค่ะว่าเขาลบกันตรงไหนเขาทำกันยังไง แต่ก่อนจะไปฝากกดติดตามช่องพี่หมวยด้วยนะคะ เข้ามาที่หน้า Facebook ของเราแบบนี้เลยค่ะ ทำการกด สาม ขีดขวาค่ะ หลังจากนั้นมาตรงคำว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว แตะที่การตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะเลื่อนมานะคะ เลื่อนมาเจอกับคำว่าการบันทึกอ่า